จังหวัดเชียงใหม่คึกคัก ฮับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ยอดจองห้องพักพุ่ง 70% สมาคมโรงแรมไทยเผยสัญญาณบวก ชี้ทัวร์ยุโรป บราซิล จีน จองแน่นช่วงปลายปี๋ วอนรัฐบาลใหม่ช่วยกระตุ้นคนไทยเที่ยวไทยในประเทศด้วยแพ็กเกจระยะสั้น นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือได้ระบุว่า การท่องเที่ยวเชียงใหม่เริ่มกระเตื้องจากยอดจองห้องพักโรงแรมที่เพิ่มขึ้นร้อยละ 70 ทั้งในระดับห้องพัก 4-5 ดาวและ 3 ดาว ส่วนใหญ่จากนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ขณะเดียวกันหากจะกระตุ้นการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวภายในประเทศ วอนตางรัฐบาลใหม่ แม้จะมีการทำงานเพียง 4 เดือน ช่วยจัดโปรโมชั่นแพ็กเกจท่องเที่ยวเสริมในระยะสั้นตวย นายไพศาล สุขเจริญ นายกสมาคมโรงแรมภาคเหนือได้เปิดเผยว่า การท่องเที่ยวในภาคเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ตี้ยังปอใจ๋ ยะละก็ดีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนนี้ แต่ว่ามีข่าวดีในช่วงของเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม เป๋นทัวร์ตี้จองมาจากต่างประเทศค่อนข้างดี เป๋นระดับตี้น่าปอใจ๋ เช่น ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ซึ่งเป๋นช่วงสัปดาห์วันชาติจีน มีห้องพักจองมาแล้วกว่า 80% ในโรงแรมระดับ 4-5 ดาว หรือว่าระดับ 3 ดาว ก่อนจะมียอดจองถึงร้อยละ 70 ถึง 80 เช่นกั๋น ถือว่าเป๋นนิมิตหมายตี้ดีนะครับ ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตี้เข้ามาแอ่วในไทย โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลลอยกระทง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ห้องพักจะถูกจองไว้ล่วงหน้าเป๋นปี๋ นอกเหนือจากนักท่องเที่ยวจีนยังมีชาวยุโรป อเมริกาใต้ ตี้ตั๋วเลขน่าสนใจ๋ตี้สุด จะเป๋นชาวบราซิล ตี้จะนิยมมาแอ่วไทยนักขึ้น และจะมีจุดหมายส่วนนึ่งมาตี้จังหวัดเจียงใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มตี้ชอบท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม หรือว่าธรรมชาติป่าเขาเป๋นกลุ่มตี้น่าสนใจ๋นัก ในส่วนภาคการท่องเที่ยวภาคเหนือและจังหวัดเจียงใหม่หวังว่ารัฐบาลใหม่จะขอช่วยพิจารณาแพ็กเกจการท่องเที่ยวระยะสั้นๆ หื้อคนไทยนักท่องเที่ยว เพราะว่าตี้ผ่านมาคนไทยบ่มีก๋านเดินทาง หรือว่าเดินตางน้อย แล้วก็เข้ามาแอ่วในภาคเหนือ หรือว่าจังหวัดเจียงใหม่บ่ถึง 10 ถึง 20% จึงหวังว่าจะมีนโยบายตี้กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหื้อคนได้แอ่วในประเทศ ขณะตี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือจังหวัดเจียงใหม่ มีภาคธุรกิจและหน่วยงานภาครัฐและไทย และเกาหลีใต้ได้ร่วมกันจัดงานปรับทิศทางเศรษฐกิจ และยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวเพื่อรุกตลาด FIT นักท่องเที่ยวจากเกาหลีและนานาชาติ ซึ่งเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญตี้มุ่งมั่นและพัฒนาเจียงใหม่หื้อเติบโตอย่างยั่งยืน ในยุคตี้โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงเปิดตั๋วโซลูชันและเครื่องหมายต่างๆ เครื่องหมายใหม่ๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยี เพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานก๋านแอ่วของจังหวัดเจียงใหม่หื้อพร้อมรับตลาดโลก โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวอิสระตี้สำคัญตวย